เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน bestevil นะครับรายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเอ้ยยังไม่อยู่ในเกม <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันนอกเกมก่อนนะครับนะวันนี้ก็จะมาประกาศรับคนเข้ากลุ่มโจรสลัด BestEvil นะคุณผู้ชมนะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มโจรสลัดของพี่นะครับก็สามารถมาเข้าร่วมกันได้โดยการที่เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้าไม่เป็นนะส่วนคนที่เข้าเป็นผมเห็นแล้วแหละว่ามีห้าร้อยกว่าคนแล้วเข้ามาโอ้โหไวมากครับนะก็ยินดีต้อนรับทั้งห้าร้อยกว่าคนด้วยนะครับที่เข้ามาได้แล้วนะครับนะกลุ่มโจรสลัด BestEvil พอเข้าได้มันก็จะมีไอคอนอ่ารูปโลโก้ของ channel ผมนะครับก็แบบเท่ๆมาเลยนะครับนะเราก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับเราจะมาเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเราจะร่วมออกผจญภัยเป็นกลุ่มโจรสลัดไปด้วยกันนะครับนะ โอเควิธีการเข้าเลยเลยครับตอนแรกเลยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใช่ไหมก็จะเป็นลิงก์กลุ่มนะครับจะเป็นลิงก์กลุ่มนี้นะก็ให้คุณผู้ชมนะทำการเข้ามาแล้วก็กดจอย ปุ่มจอยก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็กดจอยเข้าไปในกลุ่มนะครับคุณก็จะได้เข้ามาเป็น อ่าส่วนหนึ่งของสมาชิกในกลุ่มนี้ก่อนนะครับเป็น member นะครับ อ่าเนี่ยก็จะมีน้องๆมาพิมพ์อะไร มากมายก่ายกองนะ <laughs> พอเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับกดที่ด้านบนนี้นะครับ เนี่ยหรือว่าก๊อปเลขตรงนี้ก็ได้ครับที่ผมพิมพ์ไว้ให้นะครับก๊อปไปครับ เนี่ย ก๊อปเลขไปนะครับ สี่ เจ็ด ศูนย์ หก หก เจ็ด เก้า อะไรเนี่ยก๊อปไปนะครับก๊อปไปเสร็จทีนี้เราก็เข้าเกมครับคุณผู้ชมอ่าเข้าเกมครับ เข้าเกมแป๊บ อ่ะอันนี้ก็มาถึงหน้าในเกมแล้วคุณผู้ชมนะทีนี้เราก็กด play ไปนะครับ เกิดก่อน รอเกิดสักครู่ อ่าเกิดแล้วนะคุณผู้ชมอ่าอันนี้เห็นไหม โลโก้ของผมนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อแล้วก็โจรสลัด อ่าโจรสลัด BestEvil นะครับแล้วก็ชื่อของเราโอเคตามนั้นก็วิธีการเข้านะให้คุณผู้ชมกดที่รูปไอหัวกะโหลกหมวกฟางเนี่ยกดไปครับปึ๊บ อ่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มี clan อะไรแบบนี้ใช่ไหมตรงตรงนี้มันจะเป็นช่องแรกมันจะเป็นช่อง search ครับคุณผู้ชม สมมุติว่าอันนี้เป็นช่อง search แล้วกันนะ อ่าสมมติว่าอันแรกเป็นช่อง search นะคุณผู้ชมก็ ทำการเขาเรียกอะไร วางทำการวางเลขเมื่อกี้ที่เราก๊อปมานะครับวางเนี่ยแบบเนี้ยวางไปนะครับแล้วก็กด search นะครับมันก็จะขึ้นรูปไอ้โลโก้ของ ของโจรสลัดของผมมานะครับก็คือโลโก้ BestEvil นี่แหละ <laughs> ขึ้นมาทีนี้ก็กลายเป็นว่าเราค้นหาถูกต้องนะครับ ค้นหาถูกแล้วทำไงต่อทีนี้มันก็จะมีช่องให้ใส่รหัสผ่านก็คือช่องนี้ใช่ไหมสมมติว่าช่องนี้เป็นช่องที่สองแล้วนะคุณก็พิมพ์ไปว่า เอฟ ซี best evil นะครับ อันนี้คือรหัสผ่านนะ ส่วน bounty เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม ไม่มี เออ ไม่มี น่าจะไม่มีนะครับในช่องค้นหาคุณผู้ชม เพราะว่าผมตั้งไว้ bounty เนี่ยแค่ศูนย์นะครับ ก็คือใครสามารถเข้าก็ได้นะครับ ไม่จำกัดค่าหัวนะครับนะ <laughs> หลายๆ หลายๆ กลุ่มโจรสลัดอาจจะจำกัดไว้นะครับ แต่ผมไม่จำกัดนะ ผมต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็หกร้อยแล้วนะครับ จากห้าร้อยกว่าเมื่อวานนะครับนะ ก็น้องๆทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะ โอเคก็ถามว่าเข้ากลุ่มมาแล้วมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างได้อะไรบ้างนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเข้ามาปุ๊บ สวัสดิการที่คุณจะได้ก็คือ เวลาคุณไปทำ quest หรือว่าไปตีมอนอะไรแบบเนี้ย exp กับ point นะครับจะคูณสองนะครับผู้ชม เออ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ รับไปเลยฟรีๆนะครับ ไม่ว่าจะเข้ากลุ่มโจรสลัดอะไรก็แล้วแต่เออ คูณสองนะครับทั้ง point และ exp นะครับ ห้ามพลาดนะครับ โอเคต่อมาสวัสดิการอะไรอีก ก็ผมอาจจะแจกเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ ให้น้องๆนะครับ โดยจะเปิดเป็นเวลาเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเป็นช่วงวันไหนนะครับ อาจจะเป็นทุกๆวันเอ่อพฤหัสศุกร์อะไรแบบนี้หรือว่าเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ผมก็จะเปิดเป็นช่วงเวลานะครับ เดี๋ยวก็รอดูประกาศในกลุ่มเอาละกันนะสำหรับใครที่อยากเข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเออหรือว่าไม่มีเซิร์ฟฟาร์มก็มาฟาร์มในเซิร์ฟพี่ได้อะไรทำนองนี้นะครับ โอเค ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็ เรื่องของยูนิฟอร์มอ่าเรื่องของยูนิฟอร์มอ่ายูนิฟอร์มชุดโจรสลัดกลุ่มพี่ใช่ไหมเดี๋ยวขอขอผมไปแต่งก่อนนะ <laughs> ก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก็จะเคยพูดเรื่องกางเกงของ bestevil ใช่ไหมว่าจะทำนานแล้วแหละแต่ไม่ได้ทำไงเพราะมันไม่มีเวลาก็ขี้เกียจด้วยแหละเออยอมรับตรงๆเลยขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวก็จะไปทำยูนิฟอร์มของโจรสลัดมาให้ให้ได้เลยนะรอบนี้นะเออเราจะได้ใส่ชุดโจรสลัดกันแบบเท่ๆนะครับ ก็ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยคิดว่าน่าจะขายนะคุณผู้ชม แต่ขายไม่แพงหรอกคิดว่าขายสักห้า Robux พอนะครับรอบนี้นะเออแต่ถ้าชุดในกลุ่ม bestevil ก็จะสิบ Robux อะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวยูนิฟอร์มของกลุ่มโจรสลัดเกมเนี้ยขายห้า Robux อืมก็จะออกแบบมาให้ดีเลยนะ สัญญา เราจะทำตามสัญญา <laughs> ขอเวลาอีกไม่นานเดี๋ยวก็เลือกตั้งแล้วเนี่ยนะ <laughs> เออคุณผู้ชมเลือกเบอร์ไหนก็นะไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะใครที่เลือกตั้งได้แล้วนะครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้จบจบจบเดี๋ยวช่องกูบิน <laughs> โอเคครับผู้ชมอ่าคุณผู้ชมดูดิโลโก้ผมนะครับเฮ้เป็นไงโลโก้ bestevil ดีครับเท่ไม่เบาเลยนะ บอกไว้เลยว่าผมดำเนินการขอไอเนี้ยขอขอสร้างกลุ่มเนี่ยนานมากครับผู้ชมเออ เหมือนถ้าเกิดใครเล่นตอนแรกๆใช่ไหมหรือว่าแบบ อาจจะเร็วกว่าผมนะแต่ผมผมไม่รู้ยังไงอ่ะเหมือน เหมือนเหมือน จี เอ็ม กลั่นแกล้งอ่ะคุณผู้ชมผมขอไปเป็นเป็นเดือนนะกว่าผมจะได้อ่ะ เออ คือตั้งแต่วันแรกๆที่ผมเล่น Ro-Piece แล้วเว้ยผมกด ขอไปในกลุ่มเขาใช่ไหมขอเขาเป็นกลุ่มพันธมิตรอ่ะกลุ่ม Ro-Piece แล้ว เหมือนยังไงไม่รู้อะเหมือนผมทำเอ่อไม่ครบตามเงื่อนไขมั้ง เขาก็เลยไม่ให้ เขาไม่ให้ผมเอ้ยเขาไม่กดยอมรับการเป็นพันธมิตรกับกลุ่มของเขา ทำให้ผมไม่สามารถสร้างได้สักทีนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ยังรอนานเนิ่นนานกว่าจะได้ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยวันที่ผมไปประกาศนั่นคือวันที่ผมได้แล้วนะครับก็คือเขากด เขากดขอพันธมิตรผมมาเองเลยแล้วผมก็กด accept นะครับเรียบร้อยนะครับเป็นไงเส้นนะครับกูเส้นกับ จี เอ็ม เดี๋ยวกูควรดีใจไหมเนี่ย <laughs> หนึ่งเดือนกว่ากูจะได้ <laughs> นะคุณผู้ชมเออดีใจมากนะตอนนี้ได้กลุ่มโจรสลัดสักทีนะก็น้องๆ จะได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับผมนะครับ นะยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับนะเป็นพ่อแม่ลูกกันทุย <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็จะมีในในกลุ่มนี้ก็จะมีตำแหน่งก็คือตอนนี้ มันมีด้วยกันหกตำแหน่งแต่ผมก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรบ้างแต่เราสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆครับ มันจะขึ้นเปล่าวะว่าเราเป็นอะไรอ๋อขึ้นครับเนี่ยคุณผู้ชม เหมือนมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนตรงตรงตรงเนี้ย my rank นะคุณผู้ชมมันจะมีกัปตันใช่ไหมเออตรง my rank เนี่ยมันจะมีกัปตัน มีกัปตันมี first mate อะไรเงี้ยแล้วก็อีกหลายๆอันข้างล่างเลยครับ อืมตอนนี้ผมตั้งแค่สองยศเท่านั้นนะครับที่เอ้ยสามยศที่ที่มีที่มีคนอยู่อ่ะก็คือยศแรกก็คือกัปตันเนี่ยเป็นผมเองนะเบติวิลส่วนอ่ายศที่สองรองอันดับรองลงมาก็คือน่าจะเป็นรองกัปตันแหละ first mate ก็ตั้งให้ตีมอสเลเยอร์หรือว่าน้องพีมนะครับเป็นรองกับเป็นรองกัปตันแล้วกันแล้วก็ อีกอ่าตำแหน่งนึงก็คือที่ตอนตอนตอนนี้ที่มีคนอยู่นะครับก็คือ member อ่า member หรือว่าเขาเรียกอะไรวะ นะเดี๋ยวผมเปิดไปให้ดูใน อ่าในช่องนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลื่อนมา นี่กัปตันก็คือผม กดดูก็ได้ อ่าเห็นไหม กัปตันก็คือผมส่วน First Mate ก็จะเป็นพีมส่วน Infantry นะครับนะอันนี้ก็เป็นประมาณว่า Member นั่นแหละประมาณว่าประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็คือคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับที่เข้ามาห้ากี่คนอะโอ้เจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ <laughs> มาไวมากนะก็ผมยังรับโจรสลัดเพิ่มอีกนะครับใครสามารถ เข้ากันได้นะครับถ้าอยากเข้าร่วมกันนะครับส่วนถามว่าทหารเรือเข้าได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆลองกดจอยเข้ามาดูนะถ้าเกิดใครเป็นทหารเรือแล้ว จอยเข้ามาได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะใต้คลิปนี้ผมผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเข้าได้หรือเปล่านะเออถ้าเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเรา บอกได้เลยว่ากลุ่มโจรสลัดของเรานะครับพร้อมจะไปถล่ม พร้อมจะไปถล่มมารีนฟอร์ดได้ราบคาบนะครับบอกเลยนะเราจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ฉันจะเป็น ราชาโจรสลัดให้ได้เลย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  วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ sound เสียงอะไรนะครับ Echo Echo เองครับ Echo โดยปากเบานะครับ ทำไปได้ นะคุณผู้ชมโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับกลุ่มโจรสลัด BestEvil นะครับ เอ่อรับคนนะครับไม่จำกัดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามัน max เท่าไหร่นะครับสำหรับ กลุ่มโจรสลัดในเกมนี้นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะจำกัดหรอกนะยิ่งเยอะก็จะยิ่งดีแล้วใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยผม เออขอช่วยทุกคนหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็เป็นโจรสลัดกันแล้วนะครับกลุ่มโจรสลัดของเรามันก็ต้องแบบมีอะไรที่มันดูน่าเกรงขามหน่อยใช่ไหมนั่นก็คือค่าหัวคุณผู้ชม ไอ้นี้น่าจะเป็นค่าหัวรวมนะครับดูดูไอ้นี่ดิดูกลุ่มโจรสลัดนี้ดิคุณผู้ชม The Cat Pirate เนี่ยเขาโอ้โหเลขแบบเยอะมากจนมันเล็กไปเลยอะคุณผู้ชม คือมันเยอะจนเขาต้องย่อตัวเลขอะ ไม่รู้กี่หลักเนี่ยหลายหลายหลายล้านเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วแล้วใครเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ <laughs> ก็ก็ขอให้ไปล่าค่าหัวนะครับของเพื่อนนะครับไปฆ่ามาไปไล่ฆ่าชาวบ้านมาเลยครับนะไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ฆ่ากันได้อะเออไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะกดโดน report อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าจุด จุดที่เขากำหนดไว้ให้ในแผนที่อ่ะ อืมจุด safe zone นะก็คือเกาะแรก ตรงไหนที่ไม่ใช่เกาะแรกอ่ะคือสามารถตีได้หมดเลยฆ่าได้หมดเลยไม่ผิดกฎอะไรทั้งสิ้น เออคุณผู้ชมที่เป็นโจรสลัดกลุ่มเดียวผมแล้วก็สามารถไปไล่ฆ่าคนอื่นได้เลยไปเกรียนคนอื่นได้ <laughs> เดี๋ยวแต่เกรียนแบบพอดีพอดีนะอาจจะโดนด่าเองก็อันนี้แล้วแต่นะ <laughs> ถ้าโดนด่าเองนี่ผมไม่รับผิดชอบนะครับแต่ถ้าเกิดด่าถึงกลุ่มผมนะครับบอกเลยนายเจอดีแน่ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นนะก็ไปไปลากค่าหัวกันเยอะๆนะคุณผู้ชมมันก็จะมีการสะสมเก็บค่าหัวรวมนะครับผมว่าน่าจะเป็น อันนี้หรือเปล่า สามหมื่นกว่าเองใช่ไหมค่าหัวรวม <laughs> กลุ่มผมค่าหมื่นใกล้ค่าหัวสามหมื่นกว่าเองอะก็คุณผู้ชมไป นะไปล่าเยอะๆนะครับ อืมเพื่อกลุ่มสลัดของเราจะได้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับอาจจะติด top สิบอะไรอย่างนี้มันจะดีมากเลยครับมันจะเท่ไม่เบานะ <laughs> ก็หวังว่าคงจะได้อย่างนั้นอ่ะคุณผู้ชม ไหนๆก็มาแล้วนะครับมา คุณรู้หรือเปล่าว่ากัปตันของคุณอ่ะ คือมังกี้ดีลูฟี่นะครับ นี่ใช้เกียร์สี่โชว์เป็นไงเป็นไงเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงมาดิโกมุโนมุโนมุโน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  เห็นแต่ควันไอ้บ้า มาดิเอเนลแล้วไงเอเนลแล้วไงบินก่อนขอบินก่อนเดี๋ยวขอเปิดอาคีหน่อย เอ้าทำไมมันกลับล่างอ๋อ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 ต้องเปลี่ยนเป็นถือผลไม้ปีศาจก่อนลืมลืมลืม อ่ะเดี๋ยวขอเคลือบฮาคิก่อนเพื่อน ขอฮาคิหน่อยนิดเดียว เอาเฮ้ยทำไมมันไม่เคลือบเหมือนจะค้างหรือเปล่า อ๋อมัน double click ไอ้บ้า เดี๋ยวขอเคลือบหน่อยเคลือบทั้งตัวเลยครับฮาคิรอบนี้ใช้แม่งคุ้มไปเลย <laughs> อ่าเรียบร้อยครับเปิดฮาคิละทีนี้ก็ไปเกียร์ซีต่อบึ๊บปึ๊บมาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับเอเนลอ่ะไม่กลัวหรอกมาดิครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอเนลเอเนล เอเนลมึงไปไหน เอาเอาอยู่ข้างบนเอเนลกูนึกว่ามึงไปไหนไอ้บ้า มาดิครับฮึฮึ เดี๋ยวเพื่อเป็นการประกาศศักดานะครับว่ากลุ่มโจรสลัดของเราได้ก่อตั้งขึ้นแล้วนะครับ นะให้พวกโจรสลัดเอ้ยให้พวกทหารเรือมันแบบ กลัวกันไปเลยนะครับกลัวหัวหดไข่หดกันไปเลยนะครับผมจะไปที่มารีนฟอร์ดนะครับแล้วผมจะไปเผาธงของมันนะครับ <laughs> เผาธงของรัฐบาลโลกนะครับ ไปทางไหนแล้ววะคุณหลงแล้วเนี่ย <laughs> เออเอ้ยตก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 ดีครับถึงแล้วครับมารีนฟอร์ดนี่ เฮ้ยพลังงานผมก็จะหมดแล้ววะถึงแล้วครับ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงที่ ทหารเรือแล้วนะครับนี่ครับอันนี้คือธงของมารีนนะครับธงของทหารเรือนะครับ ผมจะทำการจัดการ <laughs> มึงกูจะเผาธงมึงไอ้บ้าอีอีอีขอข้าวหัวกูเพิ่มหน่อย นี่ครับอันนี้ก็เป็นธงของรัฐบาลโลกนะครับมาดิ World Golf นะครับคุณผู้ชมจัดการแม่งดิ รัฐบาลโลกแล้วนี่เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยเอาไงเอาไงเอาไง ทหารเรือเหรอกูไม่กลัวมาดิ อาคาอิยุทธเอ้ยอาคาอินุ โอ้ยคุณผู้ชมดูอาคาอินุดิตัวเล็กมากเลยพอผมไปร่างเกียร์สี่ มันกระโปกกันวะฮะอาคาอาคากระโปกโอ้ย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 ลาวาลาวาร้อนจริงๆเฮ้ยไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบเออมันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเอ้ยเอ้ย skill มันแม่ง กินแบบชิบหายเลยดูดิ <laughs> อ่าตรงนี้ก็มีอีกคนหนึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้ก็คิซารุนะครับ ผมยังหาไอ้ตัวนั้นไม่เจอเลยอ่ะไอ้อาคินะครับคุซันนะ ยังไม่มาใช่ไหม ตอนนี้ก็คือยังไม่เห็นนะครับเห็นแต่ ไอ้คิซารุกับ อะไรนะอาคาอินุเออสองตัวนี้เท่านั้นนะครับนะ ก็เดี๋ยวทหารเรือมาครบเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นดีกันนะครับที่นี่เราจะยึดเป็นฐานทัพของเรานะครับเราจะมารวมพลกันที่นี่ <laughs> ยามหน้ามาเลยครับผม <laughs> โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับใครที่สนใจจะเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัด BestEvil กับผมเนี่ยก็สามารถกดจอยเข้ามาได้ตามที่ผมสอนเลยนะครับนะก็เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดการเข้าร่วมไว้ให้อีกทีแล้วกันนะใต้ description ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจ นะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยสำหรับนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอพระเจ้าให้พรทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับ บาย แล้วเจอกัน